สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ
เอาขึ้นอยู่
นาป้าดำพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาวแล้วแหละ หากะแล้วเนาะ แล้วปุ๊บกะฮอดเวลาปั๊บพี่น้องเอ้ย พอดี 17 นาฬิกา 5 นาทีพี่น้อง พอดี เวลาเลิกงานพอดี พอดี ส่ำนัดเขาก็ได้ ตรงเวลาเป๊ะ สาวจ่อย โอ้ สาวจ่อยก็กำลังสิเมือเนาะพี่น้อง แล้วไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาวเนาะ แล้วก็สิพากันหยุดขนก่อนเนาะพี่น้อง เพื่อว่าให้ข้าวจุ่มนั่นมันอิ่มก่อนนะ แนมไปทางพุ้นเอาเด้อนะเนาะ ให้มันอิ่มก่อน ขนข้าวแล้วจั่งสิมาลุยต่อพี่น้อง พักผ่อนก่อนจักสองสามมื้อ พักผ่อนก็บ่ได้แม่นว่าพักผ่อนอยู่ซื่อๆดอก หยุดเกี่ยวซื่อๆ แต่ว่าต้องมัดต้องขนอีก ปั่นแล้วรอบนี้จั่งสิได้ลุยงานต่อเนาะพี่น้อง ป้าเม้าระวังถิ่มเกี่ยวอีกเด้อนี่ เจ้านะมีแต่แนวอยากถิ่มได้เจ้า เอา ข่อยสิเอาไว้รวมกันในนี่ซะ เอากองกันไว้เลย บ่เกี่ยวอีกต่างหาก นอนกี่ดีอยู่ทางนั้น
โอ้ย เสียดายบ่ได้เอาโอมากระโปะบ่มีบ่ แพง
บ่ บ่เห็น
กระป๋องบ่มีบ่ เอามาตักเอานี่
ตักเอากระตุกน้ำได้ เฮาเห็นอยู่ใส่กระตุกน้ำ
เอื้อยนี่ติ หามานี่ติ เฮ้ย สิตักเอาปลานี่
ว่าสิเอากระตุกมาให้ป้าเม้าตัด พอดีได้จะออกพอดี ปลาขอนพี่น้องเอ้ย อย่าคือ 10 ปีคืนหลังเนาะ 10 กว่าปีแล้วแหละ บ่เห็นแบบนี้นะ บ่เห็นบรรยากาศแบบนี้
บ่เห็นปลาขอนแต่เหิงเนาะ
บ่เห็นปลาขอนนี่สิเข้า 20 ปีเลย 10 กว่าปีเลย บ่เห็น อันนี้แหละปลาน้ำขอน เอาเอื้อย นี่ บีเอา อีหยังตักใส่หม่องเก่ามันได้สิบกจักเทื่อ ก็เอาก้นกระต่าออก เออ
ตักเอาปลาเนาะ
ตักให้มันบกแล้วแฮงเห็นปลาคักแหล้ว
เฮ็ดแนวใดวะ ปาดไว้เนาะ ปาด
พี่เอาก้นกระต่ามาค่ะ
ต้องเอาลงคันนา
เมื่อวานนี้สาว แพงลุยโป้ ได้บักหลัวบักหลาย
อยู่บ่ คันมันบ่หลายก็บ่ต้องตัก
ปูกระปูออกแล้วบ่ มื้อวานนี่ม่วนแตกแซวๆ อุ้ย
ของลุงเพียงเอาละคืนนี้
ลางเทื่อสาว แพงเกี่ยวข้าวไปบัดเหยียบ ลางเทื่อเกี่ยวข้าวไปบัดแล่นขึ้นมานอนอยู่หลังตีนเนาะพี่น้อง ลางเทื่อบัด
ไม่จะแล่นสิแล่นตำเป้าสาวจ้อย
นอนเฮียงกันละซ้ออยู่
สาวปล่อย สาวจ้อยก้มเด้ ก้มหอยมันแล่นอยู่เหี่ยอยู่เหี่ย ตำหดเป้านางผู้ใดวาน นางเมือแล้ว
เมือแล้ว
นางเมือพักผ่อนแล้ว ปลานางก็ได้เลยที่เมื่อวาน ได้กินแล้วของเบากับปันต่อกันเบิด
แบ่งมื้อวานนี้มีนางอาจ
ได้เป็นโค
เฒ่าที่สาวจอย แล้วก็เฮา แล้วก็แบ่งไว้ต้มแหน่มื้อนี้ ปลาลุงเพียงหาแหน่ก็เพิ่นแบ่งให้ป้าเม้า ปลาขาวนะจะปิ้งละเสือ
ป้าเม้ายังป้าเม้าบ่ได้เอาได้วาน
ปลาขาวหาได
เอาแต่ปลาขาว ปลากลมปลายังบ่ทันแบ่ง คันได้มื้อนี้ก็บ่ไปเอานะ
มันปลากลมบ่ได้เด้อ หมากินเบิดเลย
เด้ยังมีอยู่
ได้ติ
น่าก็ได้ตัวหนึ่งสองตัว
ปลาข่อได้ พอแล้วมันบกเลย มาเบิ่งน้องพี่ มาเด่นเงียบๆอยู่
ไปมันบ่หลาย
กูสิไปเอาไสบัดนี้มันเบิดเลย
อยู่แล้วสิเบิดยังผูก มองเอาว่านนี่นะ นี่ตำติตำติ
ว่าอีหลีบ่เอ่ย
สิมาเทียบยังอันนี้ ไป เอาสิไปเอาผู้ใดนี่นะ ไม้เดียวนะ
ไปไป เจ้าไปเอา ข่อยสิเมือเลย
เออ
สิเมือก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดเปิดตาเลย 5 โมงนี่ 5 โมงนี่ ซ้ำ 6 โมงยามดำนา
เจ้าพอสิว่าบ่ได้แน่ได้ เจ้ามาเบิ่งของ
จ้ะ พอกิน ยามเกี่ยวข้าวนี่มันนานแจ้ง แต่ค่ำไวเนาะพี่น้อง แต่ว่ายามดำนานะ แจ้งไวนานค่ำ ซ้ำตอนนี้นะ 5 โมง ซ้ำ 6 โมงยามดำนา มันเปลี่ยนฤดูกาลเลยพี่น้อง เปลี่ยนฤดูกาลแล้วเนาะ
เอาเกี่ยวนี่คือบ่ถือเมือให้เอื้อยแน่ มีกระตารถบ่
นี่หั่นแหละ
เมือแน่สิไปเอาปลาอึกกระทึกอยู่
เกี่ยวไผแน่บัดนี้
เอาไปเสียบไว้แน่อันน่ะ ในตูบน่ะ ไปแล้วไปแหว่ เอาเสียบไว้ในตูบน่ะ กับเสื้อเอื้อยนี่เอาไปแน่ สิไปเอาแต่ปลาเด้อันนี้ นี่ เสื้อกับปลาหอยไว้ในตูบของเด้อนี่ สิเมือสิแหว่เอา โอ้ย ลืมสบายดีพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ก้มสบายดีงามๆ <laughs> ลืม
นกหนูพี่น้องกำลังบินเข้าห้างเนาะ ค่ำแล้ว เสียงฮ้องจิบเจ็บจิบเจ็บ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนาแล้วก็พุ้นละพี่น้อง เมือพบเมือพ้อ เบิ่งบูมบาบอสเนาะบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะ เมือเบิ่งเมือชมเนาะพี่น้อง เอฟซีกะบางท่านเนาะ กะคิดฮอดอีหล่า เพราะว่าคิดฮอดอีหล่า อยากเห็นอีหล่า ป้าผัดแฮงคักแหละ ตอนไปเที่ยวนะ กลับเถิดนะซะ คิดฮอดอีหล่า คิดฮอดอีหล่า คิดฮอดบอสเด้ ว่าซะ อยากเห็นเลย ว่าซะ ทางป้าผัดเนาะ ทางอิตาลี ส่วนทางเอื้อยละไม้กะ อีกสองสามมื้อกะกลับเนาะพี่น้อง กลับเยอรมัน ก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายเนาะ เดินทางปลอดภัยเด้อ ขึ้นเครื่องบินกันเนาะ ให้ฮอดจุดหมายปลายทาง ด้วยความปลอดภัย โอ้ย เกี่ยวกับสิหลุด สิหลุดบ่าพี่น้องเอ้ย ตกใจเบิด มันเป็นขัว ขัวไปทางบ้านหนองสิโนนะพี่น้อง เป็นป่ายาง เกิดตามธรรมชาติ เสียงเขาเจ้าตัดข้าวพี่น้องเอ้ย แอดแอดอยู่ พี่น้องกลับมาฮอดเฮือนเลย
สวัสดีพี่น้อง
เอาของใหญ่ให้ผัว <laughs> ให้เขยเฒ่า
ของใหญ่บักใหญ่ กบตัวเดียว
ได้กบตัวหนึ่ง ปลาดำได้หลายให้
แต่ที่จริงกบเลี้ยงไว้ก็มีอยู่นะ หากบ่อยากให้เอามากิน
เขยเฒ่า เฮ้ย มีแนวให้เบิ่งว่าซั่นได้ใส่
นี่ นี่
ใส่ ใส่ ยังพี่น้อง ไม่เฮ้ย พอเก็บแล้วได้
นี่นะ ทางนี้มันกระโจมนี่นะ นี่
โอ้ย มันจนบานเลย เห็ดปวกอีหยังอันนี้นะ
เห็ดปวกนั่นนะ เห็ดปวกพานบ่
พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกเกิดอยู่อะนะ มันมีปวกเดี๋ยวนี้นะ
ก็มีนะเนาะ มีเห็ดปวก เกิดคู่ปีอยู่นี่นะ มีทุกปี
นี่ มันกิน
เสียวเสียมมาอันนั้นนะ
เขียมที่ข่อยหักเอา หักเอาแล้ว พี่น้องจ้า นี่เด้ นี่
มันหักบ่ได้
ใส่เลย ใส่ ใส่
นี่บอกมันก็โผล่
นี่ พอดีแล้วเอาไปแกงแสน เฮ้ย เหมาะเลย แกงใส่ปลา แล้วก็หมากบวบ แล้วก็เห็ดปวก ว้าย แซ่บ
เอาเสียมมาสับเอา
ข่อยสิเอามีดมาจิ้มเอา เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ไปหา
คือเกิดหน่อยแท้ งับไป
เกิดทุกปีอยู่นี่
เบิดแหละ
มีแล้วโพนแถวนะ มีแต่ข้างเดียวนี่มีโพนปวก
อยู่หม่องใดเฮาเด้ ปีก่อนได้เป็นกระซ้ำ
มันบ่มี มันใหญ่ พอไปขุดปลูกต้นไม้ดูแล้วมันใหญ่แถวนั้นนะ
ผักหยังอันนี้
โอ้ย ก็ผักขาดขี้แมวขี้หมู
ผักขาดขี้หมู พอดีได้เป็นเหยื่อพี่น้อง พอดีเหยื่อ แกงใส่ปลา เฮ้ย เจ้าสิแกงปลาข่อหรือปลาดุก
โอ้ย แต่มันนั่นแหละ แกงบ่แซ่บเลย เป็น
มื้อนี้ให้ผัวเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เมื่อย เมื่อยเลย แกงกะสิมีหยัง ใส่หน่อไม้ส้ม แล้วกะตำหมากพริก เกลือ แป้งนัว ปลาแดก สิปรุงกับผักอีตู่ หมากบวบก็เอาใส่พร้อมปลาเลย ปลากับหมากบวบสุกพร้อมกัน บ่แกงเป็นโตเลยเฮ้ย แกงเป็นท่อนๆ เดี๋ยวสิไปเอาอัน เอาไปเก็บไปเบิ่งลูกก่อน อีหล่าคือบ่เปิดไฟให้ปลาเนาะ อีหล่าคือบ่เปิดไฟให้ปลา เบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแต่ละคู่ละคน อีหล่า สบายดีลูก
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าเยอะ
งามงาม
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าเยอะ
โอ้ย ก็กะแนวนี้เดี๋ยววะ เฮ็ดใหม่ดู
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าเยอะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีป้าลุง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีป้าลุง บัดเท่านี้ น้องเด้อสะลูก
จ้า
น้องบอสเด้อไปสาย อีหล่าไปเปิดไฟให้ป้าไปลูก เฮือนครัวไป มันมืดแล้วไป
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
สบายดี
ได้ดี ใส่น้องบัดได้ลูก
เขียดอีหยัง
ห้องน้องแม่ยุงกำลังออกนี่
ไปเอาหนอกไปละ
ออกมาเด้อบอส เด้อย่านเด้อไปรียังอะนะ เดี๋ยวดิได้ยินเสียงแล้ว ออกมาเด้อย่านเด้อ ยุงหลายแค่ยังนี่ส่วนน้องออกมา เสียงนกพี่น้องเอ้ยกำลังบ่ เขาหั่งเขาเฮือนเขาซาน สบายดีครับ สวัสดีครับทุจ้า ทุจ้า อีหยัง ออกมาแบบมาหาอีหยังอ่ะนะ มาเลย เพิ่นเป็นหยังอ่ะนะ เป็นหยังลูก เป็นหยัง เป็นหยังเฮ้ย ตุ๊จ้า เดี๋ยวจ้องโทรศัพท์ เบิ่งอีหยัง จะคืออันนะกินเพิ่นอึบ่ จะว่าไปลี่อึเอาออกมาแล้วหาย พี่น้องสาว แพงก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้า